ด่านนี้ที่ก่อเยอะเลย อ้าว เจอแล้วสองคนสามคน เดี๋ยวเราคูลดาวน์ก่อน เล่นรอบยาวเลย เข้าไม้ต้องพับนะ งั้นล้ม ฮะ ใครโดดหน้าต่าง อยู่แถวนี้เยอะเลยนะ เอด้าเนี่ย อีกคนหนึ่งแถวนี้ ไม่รู้รอยเขาใครบ้างนะ ตอนเนี้ย มานี่ ดักแบบไกลๆเลย แถมมั่วด้วย ฝากเตือนใจไว้ก่อนด้วยกัน เครื่องนี้ไม่มี น่าแปลกใจจริงๆ คนเจ็บอยู่นี่ ยังอยู่ แล้วหายเจ็บเร็วด้วย คิวเก้าเก้า พวกนี้ อันนี้รอยคนไม่เจ็บ มาขอสแต็กก่อน <laughs> แล้วก็เข้าไปเอาเอด้า หลังจากที่ skill cooldown เสร็จแล้ว เสียงเจ็บ อ่าพุ่ง โอ้โห พวกนี้ standby ง้างตีมา ยังอยู่เอ้ยเอด้า ดีเจเทค เอ้าทางดิ เชื่อกลัว <laughs> ของแค่นั้นนะ แค้นเสาขาวไป เฮ้ย มี perk กั้นเครื่องด้วย <laughs> มา เอาจริงอะ ที่ผ่านมาถือว่าวอร์ม ไม่ได้เล่นตัวนี้นาน โดดกลับมา โอ้โห เพลงขาด หน้าต่างข้างวันแน่แบบนี้ ต้องโดดตามอะ แป๊บเดียวเพลงหายแล้ว เกินไปแยะ เครื่องติดรัวๆแล้ว ครับมา สถานการณ์เริ่มไม่ดีอะ เรามีไอรอนแก๊ปอยู่ ชิวๆ ไปไหนได้ เล่นยาก <laughs> แบบนี้ ลงเบสเมนต์ไปเลย สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี เติร์ดอยู่แถวนี้ เครื่องที่ซ่อมก็น่าจะเครื่องไกล เจอคนหนึ่ง โอ้ไม่หนึ่งแต่สอง มาเป็นแพ็คคู่ อันนี้ อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ อุ้มเลย แต่เครื่องตรงนี้ใกล้เสร็จแล้ว แต่เสาติดกัน โซนน่าจะ พอเล่นได้ พังเครื่องไว้ก่อน อีกคนหนึ่งนี่ เอด้าล้มไปไหน <laughs> เรียกว่าคานไปซ่อนขอบแมป โอ้หิวกันเร็วด้วย แถวนี้แหละถ้างั้น เครื่องนั้นนี่ยังไม่มีคนกลับไปแตะนะ ปล่อยไปก่อน อ้าว แสดงว่า ยังจะแวะกลับมาล็อกเครื่องอีก รอเลย อยู่แถวนี้แหละ ไปไหนได้ไม่ไกลอะ ปล่อยเลยเครื่องนั้น หลอกให้ตายใจแล้วก็กลับมา ล็อกเครื่องบ่อยจัง คูลดาวน์มันเร็วขนาดนั้นเลย ไม่เห็นรอยเท้า เครื่องนี้แต่ไว้ ก็นึกว่าไปไกลแล้ว อย่างน้อยก็ได้หนึ่งคน ในตอนนี้ เอ้า พังไปดิ ตอนนี้ห่วงเครื่องมากกว่า ไม้หายไปแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะ เหมือนกับว่าไม่เห็นเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เนียนแถวนี้ นี่เลย เก็บบัลลัตตีเลย เอาไง ไม่โดดด้วย กลับเครื่อง มีคนมาซ้ำ แต่เครื่องเสร็จออกมาบ้านใหญ่อย่างเดียวเลย คือมันไม่มีที่อื่นให้เล่นแล้วยังไงนะ เปิดแผลแล้วก็ เอาสุดเลย เครื่องมันติดแล้วเว้ย ดูซิจะมีฮีโร่มาไหม แล้วประตูนี่ไกลด้วยนะบานนั้นน่ะ อ้าว เจอแล้ว จะเอ๋ <laughs> ไม่ยอมหรอก <laughs> พลิกเกมกลับมาได้อย่างสวยงาม ถึงแม้ว่าเกือบจะแย่ไปแล้ว อ๋อ ก็ว่าทำไมมันล็อกเร็วจัง ได้ perk นี้สองคน นี่เลยชาลิน่ากับเอด้าเนี่ย ผัดกันล็อก perk เอามาทำไม แต่ละอัน แล้วด่านนะ ล็อกกล่องล็อกโทเทมที่แตกครั้งแรก โอเค ปั่นเครื่องนั้นทีนะ วิ่งดักหน้ามา แต่ไม่เอาหรอก ไปไหนละ ปั่นไปก่อน ไปไหน รอได้ พับไม้มา สตีฟ คำพังอะ ลมนะแบบนี้ เปิดดีเจียนคนเลอะเทอะเลยมาทำไม ตรงนั้นสินะ สองคนไปทืบเครื่องก่อน ช่วยกันเร็วเอาเรื่องหน่อยนะ ถ่ายเครื่องไหม อ้าว ไม่มี อ๋อ เข้าตู้ ไปตู้ ทำไมรอยมันหายเร็วจัง ปล่อยไปก่อนด้วยกัน พุ่งไม่ไปอีกเฮ้ยแต่ตรงนี้ได้เยอะนะ เจอสบายด่านนี้ เดี๋ยวเจอตัวคานิเกียง เรารีบไปตาดำ ทำไมเราเห็นออร่าเขาอะ พับมาเลย เฮ้ย ไม่พับว่ะ เอาติด โดนไหม โดน แต่ไงไม่รู้ เสียงมาทางนี้ โอ้ติดติด แต่ยังได้อยู่ เดี๋ยวไปเช็คแถวนี้ก่อนแล้วกัน คืนนี้เงียบ น่าจะไกลๆนู่นนะ เราใช่ไง สองเครื่องแล้ว ไม่ดีแล้ว ตรงนั้นหนึ่งคน พยายามโดดเรียกด้วยนะ ปาหินในแบบนี้ ตีฟแน่เลย ไอ้ปาหินเนี่ย เอ้า แล้วมันติด รอหน้าต่างโดดไป เอาโดนขังไง โอเคตรงนั้นคนหนึ่ง ลงนี่ไปเลยเสียงคนเจ็บอยู่ด้านหลัง มีรอยเท้า ออกมาทางนี้ หืม เหมือนเขาพยายามเฉียงมาจากเครื่อง กลับมาโซน โอ้คนเจ็บมาช่วย ปล่อยไปก่อนแขวนเลย สตีฟ <laughs> โอเคตรงนั้น เอาไงเอาไง จะบอกนะลงไปช่วยเลย เดินไล่เนี่ย หังดึงกันแล้ว ใครวิกตอร์ไหม ตีติดแผลเลยไปก่อนเอ้า <laughs> ขึ้นมาช้าดิ สามคนสองเครื่องพอได้อยู่ ถ้ามาเจอวิกตอร์พอดี ยาวๆเลยทีนี้ อ้าว <laughs> โยนเกมซะแล้ว ทำไมเสามันหันหน้าแปลกๆอะ ตรงนู้นโอเค เป็นไรแล้วนะ วิกตอริโอนี่ก็ ไม่น่าไปไหนไกลหรอก ตรงนี้ ปลาหินเขาปลาติดตรงนี้แต่ว่าเขาอยู่แถวนี้ อ้าวเจอรอยเท้าแล้ว ไม่ใช่รอยเท้าสิรอยเลือด ปลาหินอยู่นั่นแหละไม่รู้ใช่ไหม <laughs> แต่ก็มีอยู่ perk เดียวแหละทำแบบนี้ได้อะ เฮ้ยเลิกฝืนเถอะได้ หึง อะไรโดนด่าเนี่ย เออเนี่ยตาดำส่วนวิกตอริโอก็ปาหิน <laughs> ก็ว่าตุ้มตามตุ้มตามไม่เจอคนสักที แต่ก็พอเดาทางได้นะ